ครับก็สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะให้ดูไผ่ นะครับเก้าดาวสองสีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเลือกนะครับเลือกที่จะตอนนะครับกิ่งแขนงนะครับว่า กิ่งแบบไหนที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับจากลำต้นที่ขึ้นไปเป็นกอลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็มาดูที่ข้อนะครับที่กิ่งแขนงของมันนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้จะมีอยู่สองกิ่งนะครับกิ่งที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือกิ่งนี้นะครับ นะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้นี่แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีรากอากาศออกมาแล้วนะครับ นะครับกิ่งถัดไปก็กิ่งนี้จะเป็นกิ่งเดียวอย่างนี้ ไม่ติดนะครับไม่ติด เอามาดูกิ่งที่ ต่อไปนะครับอันนี้ติดแน่นอนนะครับกิ่งนี้ นะครับสังเกตรากอากาศ อ่านี่ก็ติดนะครับ ดูกันไปนะครับเนี่ยติดนะครับไม่ติดแน่นอนหนึ่งสองนะครับสาม สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปดนะครับแปด อ่านะครับ ลำต้นนี้นะครับ จะได้แปด ถุงนะครับ ก็ถ้าเราทำการตอนนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดนะครับเก้านะครับลงไปล่างนะครับล่างสุดก็จะมีอยู่ นะครับ ก็เป็นวิธีการเลือกนะครับเลือกการที่จะตอนกิ่งนะครับไป เก้าดาวสองสีนะครับลำต้นตอนนี้ยังไม่เป็นสองสีนะครับเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่นะครับ รอลำต้นให้แก่ขึ้นนะครับมันจะมี แถบสีเหลืองขึ้นมาด้วยนะครับ นะครับลองมาดูกันนะครับก็มีบ้างนะครับยังไม่เห็นชัดเจนนะครับเนี่ยเริ่มมี นะครับตัวนี้นะครับ จะมี ขึ้นมาเป็นสีขาวเหลืองๆนะครับขาวเหลืองๆออกมา สีเหลืองนิดหน่อยนะครับ ก็รอให้มันโตเต็มที่นะครับมันก็จะ เห็น ได้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ อ่าเนี่ยนะครับก็วิธีการที่เลือก นะครับ อันนี้ก็ติดนะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้หลายกิ่งเลยนะครับ การเลือกกิ่ง นะครับที่จะตอนเพื่อให้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกกันง่ายๆนะครับดูง่ายๆสังเกตนะครับ ก็ถ้ารวมแล้วก่อนนี้จะตอนได้ประมาณนะครับน่าจะดูที่ประมาณ ยี่สิบกิ่งยี่สิบถุงแน่นอนนะครับ ติดชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ นะครับสวนไผ่ครูพัฒน์นะครับที่จังหวัดตรัง นะครับก็มีหลายๆสายพันธุ์นะครับที่ จะ นำเสนอกันนะครับก็ทยอยดูคลิปกันใน ช่อง เค พี เรคคอร์ด นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ